สวัสดีครับวันนี้มาดูเหรียญ เป็นเหรียญพระอาจารย์ทองบัวนะครับเชียงใหม่นะครับสันกำแพงนะครับ นี่สวยแบบนี้นะเป็นเหรียญสรรพสิทธิโชคนะครับแบบนี้พระอาจารย์ทองบัวนะครับ สรรพสิทธิโชควัดโลงธรรม สันกำแพงนะครับเป็นพระอาจารย์ของ คุณทักษิณนะครับนะคุณทักษิณได้ไปบวชที่วัดนี้นะครับนะเคยบวชนะครับ นี่เป็นเหรียญเนื้อกระไหลทองนะครับวิธีดูเนี่ยกระไหลทองเนี่ย โค้ดจะอยู่ต่ำนะครับ เนี่ยตัวโค้ดดอกบัวเนี่ยจะอยู่ต่ำนะ ถ้าไปเจอ ตัวสูงๆเนี่ยเขาอาจจะทองแดง มากระไหลนะครับ ตอนนี้ราคาไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะครับราคาลงแล้วก็สร้างมีทองแดงธรรมดาเนาะมีกระไหลทองมีนวะมีเนื้อเงินนะครับเนื้อเงินก็อยู่ประมาณ10,000 กว่าบาทนะครับ นวะก็ 3-4 พันแล้วกันนะครับตอนนี้นะเมื่อก่อน 5-6-7 พัน นะครับทองแดงเมื่อก่อนเนี่ย รมดำก็เป็นพันแล้วนะครับตอนนี้รมดำอยู่สัก500บวกลบนะไม่แพงเลยนะครับ ลงมาเยอะนะครับแล้วก็ กระไหลทองเมื่อก่อนก็ 2,000 กว่า 3,000 นะตอนนี้จะอยู่หลายๆร้อยนะครับถึงพันนะครับสวยจริงๆนะแล้วแต่ นะครับแต่เรทอยู่ประมาณนี้ไม่ผิดเพี้ยนนะครับเป็นเหรียญที่แกะได้สวยงามนะ นี่ นะครับ เป็นเหรียญเกี่ยวกับการให้โชคนะครับให้ลาภนะครับใครมีก็ ยินดีรับเช่าอยู่นะครับแม้ว่าราคาจะ drop ลงก็ตามนะก็เช่าตาม drop นะครับใครมีก็ส่งรูปมาดูได้ยินดีรับเช่านะครับ ที่แอปเขียวนี่เลยนะ @Guncm นะครับใส่เป็น ID นะครับ @Guncm ยินดีรับเช่าพระทุกแบบทุกชนิดที่สามารถเปลี่ยนเป็นเงินสดได้นะครับ ดูเป็นไม่เป็นไม่เป็นไรนะครับนะส่งรูปมาดูประเมินได้นะครับขอบคุณครับ